จ g แตกสงกรานต์โผล่ร่วมเฟรมแอปอีกครั้งนับตั้งแต่แยกทางกันถือเป็นโมเมนต์ที่เซอร์ไพรส์แฟนๆไม่น้อยเมื่อสาวแอปทักษะอ่อนลงภาพน้องปีใหม่ลูกสาวไปเยี่ยมคุณปู่คุณยา่าและมีโมเมนต์ครอบครัวอบอุ่นถ่ายภาพรวมกันแต่งานนี้เป็นประเด็นก็เพราะมีคุณพ่อของลูกยังหนุ่มสงการานต์เตชะนรงโผล่มาร่วมเฟรมด้วยเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่อย่าร้างแยกทางกันแน่นอนงานนี้มีคอมเมนต์เพียบตัวอย่างเช่น เวลาจะทําให้คนเกลียดกันแล้วเวลาก็จะทําให้คนคิดถึงกันดีใจค่ะที่เห็นน้องปีใหม่ถ่ายรูปที่มีทั้งพ่อและแม่พร้อมกันเหมือนได้ปลดล็อกค่ะต่างคนต่างให้เกียดกันและกันน้ําตาไหลดีใจกับน้องปีใหม่และครอบครัวด้วยค่ะดีใจมากที่ได้เห็นคุณแอปกับคุณสงกรานกลับมาร่วมเฟรมกันอีกครั้งในฐานะพ่อและแม่ของลูก